อ่า ไป
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กอดกอด
ไงก่อน
มาแล้ว
สวัสดีค่
มาแล้ว
คุณรู้ไหมว่าสามีคุณเนี่ยประเสริฐมาก
ะ
นี่น่ารักมาก
ยังไงคะ
ๆก่อนถ่ายรายการไปซื้อข้าวซื้อของมาให้คุณด้วย
ใช่
อืม น่ารักที่สุด
เอ
มีน้ำเยอะแยะเลยเดี๋ยวให้เลือกเนาะ
้ยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้เลือกอ่ะเลือกสดๆเลยเลือกสดเลยเลือกสดเลยเนี่ย
อ่าเรียกว่าอะไร
อ่าที่รักว่าทาจะชอบอะไร
อุ้ย
ก็
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ยมีเล่นเกมให้ดูด้วยองุ่น
ที่ต้องมีเลยแน่นอนก็คือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ว้ายเชอรี่
เชอร์รี่แล้วก็องุ่นใช่
มีล้าง
แครอทสับปะรดแครอทเอาอะไร
ไม่ล้างด้วยนะ
หมอว่าอะไรหมอว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผิดถ้าผิดมีอะไรไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เออ
ถ้าผิดพวกคุณก็ไม่รู้หรอกเพราะเขาถูกเสมอ
อ๋อ
เออ
อุ้ยทาเปลี่ยนไปในทางที่ดี
อย่าพึ่งพี่
โอเค
การโต้วาทีของเรายังไม่เริ่มเกิดขึ้น
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ดูสวัสดีพี่นุ่นอีกทีค่ะ
ทาทาและพี่หมอนะครับ
ค่ะ
สามีภรรยา
ภรรยา
คุณแม่คุณพ่ออ่า
ค่ะ มือใหม่ค่ะ
มือใหม่
แล้วมีคุณลูกคุณลูกอยู่ในนั้นคุณลูกอยู่ในนี้โอเคอายุเท่าไหร่ละ
อยู่ในนี้ค่ะ สามเดือนค่ะ
สามเดือน
สามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้ว
นั่นเลยแล้ว
เอาเลือกจะ
ดูดิ
ใช่
ใส่แก้วให้
แป๊บๆอ่ะโอเค
อ่ะ
เอาไหน
เอาอะไร
เอานี้ค่ะ
อันนี้นะสับปะรด
โอเคเดี๋ยวนุ่นให้จัดการให้
สับปะรดนะ
ขอบคุณค่ะพี่นุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือเก็บเดี๋ยวเขานึกว่าเป็นรายการขายกับข้าว
ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเขาใส่แก้วมาให้
ค่ะ
ครับผม
เกือบครบหนึ่งปีพอดีที่เราได้สัมภาษณ์น้องทาทากับพี่หมอ
ใช่
เกือบเกือบ
วันแต่งเลยเนาะ
เดือนนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ยี่สิบสอง
เดือนนี้ค่ะวันที่ยี่สิบ
เดือนนี้ด้วย
เดือนนี้เลย
สอง
ยี่สิบสองกรกฎาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
สองน้องแต่งงานกันแล้วเรามีโอกาสได้สัมภาษณ์โอ้โห
ในงานเลยนะ
หวานชื่นมีความสุข
ในงาน
อยากไปมากเลยอ่ะ
อย่าเลยมีแต่ไปแกล้งเขาพี่ดูอะ
แกล้งอะไร
ทาแบบน้อยใจมากลองเอากลับไปดูเทปสิคะ
น้อยใจจริงๆเหรอ
จริงๆไปดูได้เลยพี่นุ่นทานั่งแบบทานั่งเงียบแล้วแบบพี่ดูไม่รักทาแล้วอะ
แต่พี่ดูก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะ ไม่เคยรักใครจริงๆนะ
มันมันเป็นอ่ะ
เอา
จริงๆ
เฮ้ย
จริงๆพอสักพักนึงมี
ไปไม่
เหมือนกันเลยอ่ะ
มาด้วยกัน
พอสักพักนึงมีน้องชายคนใหม่
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิพี่พอมีน้องชายคนใหม่นะแบบลืมเรา
เออ
เอานี้ตอนแรกนะที่ที่พี่เจอเมื่อกี้เปิดรายการ
นี่ไง
ยังนึกว่าจะเจอทา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวคือคือทั้งหมดเนี่ยถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามชมจะรู้ว่าผมไม่ได้เข้าข้างอะไรเลยเพียงแต่ว่าเท่าที่รู้จักน้องทั้งสองคนมาเป็นเวลาระดับหนึ่ง
เปล่าไง พี่รู้จักหนูก่อนนะหนูไม่รู้
ถูกต้องระดับคุณก่อน
ถูกก่อน
แล้วก็รู้สึกเป็นน้องสาวที่รัก
เออ
อ่ะแล้ว
ต่อมาเราเห็นพี่หมอด้วยอุปนิสัยใจคอคนนึงเอาแต่ใจตัวเองคนนึงคอยบริการอย่างเดียว
ค่ะ
เราต้องช่วยผู้อ่อนแอถูกไหม
เฮ้ยแต่เป็นผู้หญิงก็ถูกแล้วผู้ชายต้องดูแล
ใช่
อ่อนแอยังไงหมอหมอหมอบางทีหมอปกป้องตัวเองบ้างว่าหมอไม่ได้เป็นคนอ่อนแอ
อ๋อไม่เป็นไรให้พี่ดูเขาพูดแทนหมอดีกว่า
เห็นไหมล่ะ
ไม่ผมผมไม่ไม่ได้หมายว่าอ่อนแอขนาด
อ่ะงั้นอย่างนี้เลย
อ่ะเรา
นั้นหมายว่า
ไม่เป็นไรยังไง
ชัดเจนมากเราชัดเจน
ลูกอยู่กับเราเน่
เออ
ยังไงลูกอยู่กับเรา
เฮ้ยแกเขาห้ามเอาลูกมาเป็นกติกาในการบังคับคุณพ่อแกรู้ป่ะ
เออ เออ
เปล่านี่ไม่ได้บังคับเขาเลือกเองว่าจะไปอยู่กับพี่ก็โอเค ยังไงเขาอยู่กับหนูอยู่แล้วตอนนี้ทำอะไรไม่ได้
อ่า เคยเคยมีไหมเคยมีตกลงกันไหมว่าเฮ้ยเราอย่าเอา
ก็
มีค่ะ
เคยมีไหมเล่าอันนี้ก่อนเลย
ไม่มีเพราะ
ยัง
เล่าอันนี้ก่อน
ถ้า
ไงคะ
สมมติคนมีลูกอ่ะ
คือทาเขาบอกเลยเราเราคุยกันเล่นๆนะครับตอนพอทราบว่าเรามีน้องอะไรเงี้ยทาเขาบอกเลยว่าเขาจะต้องขึ้นไส้คือเขาต้องแพ้ท้องอ่ะเขาเลยว่าเขาจะพยายามไม่ไม่ให้เอาลูกเนี่ยเป็นเป็นข้ออ้างใดๆทั้ง
อ่าต้องลำบากอ่ะ
อ๋อจะไม่แบบอย่ามาอ้างลูกว่าแบบ
สิ้น อ่าไม่มี
อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เลยอืม
ไม่มีเลยแต่ก็คือมีวันหนึ่งก็เราก็จะไปทานข้าวอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยเขาไม่มี
ค่ะ
เดี๋ยวขอชมเขาก่อนว่าวิธีคิดของหนูดีมาก
จริง
ไม่เพราะว่าเพราะว่า
ครับ
อืม
อย่างแรกเนี่ยค่ะก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาคือเขาเป็นคุณพ่อแล้วเขาก็ต้องเขาก็มีความอดทนมากเหมือนกันนะใครบอกว่าเขาไม่มีความอดทนมันไม่จริงเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราก็ขึ้นขึ้นลงลงเรา
จ้ะ
อืมอารมณ์เรา
แล้วเรา คือพี่นุ่นละค่ะห้ามห้ามจิตใจตัวเองไม่ได้จริงๆทำไม
โอ้ยดูด้วยดู
พี่ดูอย่าน้องก็โตขึ้นน้องก็เปลี่ยนไปนิดเออน้องก็เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าคือสงสารคนที่เป็นคุณพ่อเหมือนกันเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย
น้องก็เข้าใจนะน้องก็เข้าใจ
คือบางทีเนี่ย control ไม่ได้เลยแล้วค่ะก็รู้สึกโหยนี่มันรุนแรงมากนะเนี่ยกับอารมณ์ที่เราไม่สามารถจะบังคับได้ใช่ก็เลยขอโทษเขาไว้ก่อนแล้วก็รู้สึกว่าคือยังไงเนี่ยต้องบอกเขาไว้ด้วยในฐานะ
จะบังคับได้
อืมดีค่ะ
ที่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนที่อุ้มท้องว่า
อืมค่ะ
คือเราจะไม่เอาตรงเนี้ยมาเป็นมาเป็นข้ออ้างแต่ก็จะมีโจ๊กโจ๊กกับ
เพราะอ้าง
เจอกันโจ๊ก
เขาจะมีโจ๊กกับเขาจะมีขำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแซว
คือ
หยุด
ไหน
เขาขำหรือเปล่าก่อน
เดี๋ยว
เขาขำหรือเปล่าที่แกคิดว่าขำอ่ะเอาหนึ่งหนึ่งตั้งปณิธานไว้เป็นเรื่องดีมากนะฮะ
ตอน ตอนหลัง อ่า ใช่
ค่ะ
คุณแม่บอกว่าจะไม่ใช้ลูกเป็นข้ออ้างในการบังคับอะไรคุณพ่อไม่มี
จะไม่ต่อรองอะไรเลยอืม
ใช่ไม่มีเขาก็
วันหนึ่ง
วันหนึ่งก็ผมก็ต้องไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยตอนตอนดึกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบจะไปเหรอแล้วก็บอกว่าเฮ้ยครั้งนี้เราต้องไปจริงๆนะอะไรเงี้ยก็มี
คือเพื่อนไม่ได้เจอกันนานนี้
ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วก็
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเอาน้ำนะคะ
แบบมาเจอกันรวม
ค่ะค่ะ
รวมตัวกันได้อะไรเงี้ยก็แบบเสร็จปุ๊บก็ขอเขาไปอะไรเงี้ยเขาบอกว่า
อ่า บอกไปสิเพื่อนเก่าที่ภูเก็ตที่ตั้งแต่สมัยไปจีบกันก่อนแต่งงานน่ะ
เออ เออ
ไว้เนี่ยนั่นพี่
ใช่ประมาณนั้น
พี่รู้ดี
ใช่
ขอบคุณค่ะพี่นุ่นค่ะ
เสร็จปุ๊บก็เขาก็เออ
อ๋อรู้ใจ
คุณทำไง
เขาบอกว่าจะไปเหรอ
คือคนท้องไปไม่ได้
เขาไปไม่ได้เพราะเขาเขา
อ๋ออย่างนี้
เราก็
เหนื่อยเราก็บอกว่าขอไปนะเขาบอกว่าก็โอเคอะ
เดี๋ยวเราไปส่งไว้ที่พัก
เราไปส่งที่พักเรียบร้อยเอาหง
ให้ให้ให้
อืม
อาหารเตรียมการทุกอย่าง
กินดื่มนอนเลย
คือดูแลก่อนอยู่แล้วก่อน
ดูแลก่อนใช่ก่อน
ปึ๊บพอเราจะ
ไป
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 เขาเขาก็นั่งอยู่ที่มุมนึงเขาก็เอามือลูบท้องแล้วเขาก็บอกว่าอืมไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวพ่อเขาจะหนีเราไปเที่ยวแล้วเราก็อยู่กันสองคนก็ได้
น่ารักอ่ะ
พี่คิดดูเราฟังแล้ว
น่าเอ็นดู
เหรอ
เราก็แบบ
น่าเอ็นดู
เอ๊ะ
จริงเหรอแกแกเคยคิดฝั่งผู้ชายไหมว่า
พี่เดี๋ยวก่อนนะอ่ะ
อ่ะพูดงี้แล้วฉันออกไปฉันก็หมาเลย จะพูด
แต่พี่คิดดูเดี๋ยวทาอยู่คนเดียวด้วยใช่ไหม
พ่อแม่กับลูกนั่งกันเราอยู่กันสองคนไง
แหม่นั่นแหละคือที่ซี่คิดเลย
นี่ไง
เพราะทำไมรู้ป่ะแล้วก็พูดด้วยนะบอก
คือต่อให้ไปก็ไปแบบไม่มีความสุขเพราะ
แล้วฮะก็พูดแบบว่าก็ไม่เป็นไรลูกก็เป็น
นี่
quality time ของเราสองคน
จะได้อยู่ด้วยกันแค่สองคน
เออเพราะว่าจริงๆแล้วคือทากับหมอเนี่ยตัวติดกันมากไง
เออ
ตัวติดกันมากแล้วคือคือทาจะนึกในใจตลอดบอกว่าคือยังไงลูกก็ยังไงก็ต้องรักหมอมากมากแน่นอนเพราะว่าหมอเขาไม่ได้ทิ้งทาไปไหนเลยแต่วันนั้นก็คือแซวเขาเล่นๆกับ
อืม เป็นโจ
เออเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเขาไปสองสามชั่วโมงก็เป็นเวลา
แซว
quality time ของเรานะลูกนะแล้วหมอหันมาแบบ
หืม
โห เข้าใจพูดเนาะเออ
ไอพี่หมอทำไงรู้สึกไงคะตอนนั้น
อึ้งไปนิดนึงแบบอืม
รู้สึกจริงๆใช่ป่ะ
รู้สึกจริงๆสิ
เพราะเป็นครั้งแรกที่พูดเป็น
อืม
เป็น
ครั้งแรกที่พูดไม่จบแค่นี้เพราะที่ฉัน
รู้สึก
คือ
วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ถึงหรือยัง ถึงแล้วใช่ไหมเขาบอกเดี๋ยวเขาจะสองชั่วโมงสองชั่วโมงเขาจะกลับแล้วเรารู้ว่าเขาเขาเขาเนี่ยจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้เจอเพื่อนเขานาน
ดูเวลา ต้องมากกว่าสองชั่วโมง
ต้องมากถูก
ยังไงมันก็
แน่ๆเออ
ไหมพี่
ควรมันเกินแน่โดยธรรมชาติอ่ะ
ผู้ชาย ผู้ชาย เราก็พอ
แผนขั้นที่สอง
พอถึงปั๊บถูก หมอหมอตอนแรกก็ทำเป็นงอนก็เหี่ยวทาไม่โกรธหมอแล้วนะทาโอเคละเพราะทามีความสุขมากเลยกับลูกเนี่ยทานอนทานผลไม้นะแล้วก็ดูหนังแล้วทาก็รู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วมันเป็นเวลาช่วงเวลาที่ดีมากเลยอ่ะเพราะโดยมากมันมีหมอตลอดเวลางั้นหมอไปนานเลยนะ
อืม อืม
แล้วหมอแล้วว่าไงเดี๋ยวไม่ไม่หมอไปแค่สองชั่วโมงจริงๆไปแค่สองชั่วโมงไม่เป็นไรเลยหมอทานี่ทาเพิ่งเริ่มดูหนังเรื่องแรกเองเดี๋ยวทาดูอีกสักเรื่องนึงยัง
อืม
อืม
ได้เลยหมอไปเลยแล้วไม่ต้อง
อืม
อืมจิตวิ
รีบ
แต่แต่
จิตจิตวิทยาชั้นสูง
ที่สุดที่สุดอ่ะ
ที่สุด
เออ
ใช่
ผมเดาว่าคุณแม่หลายๆท่านฟังปั๊บ นี่ไงมันเป็นกันเองมันเหมือน
นี่แหละวิธี
อืม
มันเหมือน
และสรุปคืนนั้นสองชั่วโมงไหมคะ
สองสามนิดนิด
เป๊ะบ้านโป่งลาดลีมากพี่
คือไม่ได้เกินเวลาเลย
ใช่
ไม่คุยตรงเวลามากคือตรงเวลา
โหดีเด่นมากเลยอ่ะ
ดีเด่นมากแล้วรีบรีบไปอาบน้ำแล้วกระโดดมานอนมันตีลูกเป็นยังไงบ้างที่รักแล้วดูหนังถึงไหนแล้วนู่นนี่นะรีบแบบแบบรีบทำคะแนนสุดฤทธิ์
อืม
โอเคเดี๋ยวจะมีเรื่องน่ารักกว่านี้เยอะย้อนกลับไปตั้งแต่เราสัมภาษณ์ตั้งแต่ภูเก็ตตอนยังไม่ได้แต่งงาน
ค่ะ
อืม
จนถึงวันแต่งงาน คุณเคยพูดว่าหนูอยากเป็นแม่ มีอะไรอยากเป็นและที่ยังไม่ได้ทำและและยังอยากทำมากเป็น ใฝ่ฝันในชีวิต
อยากเป็นแม่คน อยากท้อง
คุณถึงวัยนั้นแล้ว <laughs> จริงๆมีหลายคนพอผู้หญิงพอถึง
จริงทาอยากเป็นมาตั้งนานแล้ว
ช่วงนึงเขา เหรอ
อ่ะอย่างแรกเลยคือทารู้สึกว่าเกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ย มันต้องได้รับความรู้สึกเนี้ย ว่ามีอะไรอยู่ในท้องมันกำลังเกิดขึ้น เอ่อ
ซึ่ง
อุ้มท้องเก้าเดือน
เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่จะมีโอกาสนั้นผมจะไม่มีโอกาสต่อให้ผมรวยยังไงผมก็ไม่มีโอกาสนั้น
จะรู้ได้ ใช่ไหมล่ะ มัน มันเป็นแล้วมันเป็น miracle อ่ะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มันเป็นแบบ
สิ่งมหัศจรรย์หนึ่งของโลก
แล้วมันมันเป็นความรัก
ที่บริสุทธิ์มาก
มันเกิดขึ้น
ทาด้วยงานนี้อะไรนี้มีลูกได้เลยป่ะหรือต้องรอคอนเสิร์ตรออะไรยังไงบ้าง
เราปล่อยเลยค่ะอยากจะปล่อยอยากจะปล่อยเลยคือวันนี้เราเราสองคนเห็นเนอะว่าแบบเพื่อนเพื่อนเราหลายคนพยายามจะมีแล้วก็มีไม่ได้อะไรเงี้ย
มีลูกได้เลยใช่ไหม อืม
ฉะนั้นเราก็อยากจะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยถ้ามีได้เลยโดยธรรมชาติก็ถือว่าเป็นพรที่ประเสริฐมากแต่ว่าถ้ามีไม่ได้เนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าจะจัดการกับชีวิตเราต่อกันยังไงอะไรเงี้ยใช่คือจริงๆแล้วทาคิดว่าในช่วงชีวิตของทาทาก็ทำอะไรมาเยอะแล้วนะคะไม่ว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงในที่สุดก็ได้เจอคนที่เราอยากจะอยู่ด้วยแล้วก็อยากจะ
อืม เราจะปรึกษาหมอทำไงไง ครับ
อืม
แต่งงานแล้วก็มีชีวิตแล้วก็นึกในใจชีวิตมันจะจบ แล้วอยู่แค่นี้มันก็คงมันก็คงไม่ใช่
อืม
พอเห็นเพื่อนคุยเรื่องท้องเรื่องแบบว่าแกมันทรมานมันทรมานจริงคุณผู้ชมค่ะมันทรมานวันนี้วันนี้คิดถึงแม่มาก
เฮ้ยนี่เพิ่งเริ่มนี่เพิ่ง นี่เพิ่งเริ่มยังเหลืออีก
คิดถึงคุณแม่มากคิดถึงมาก
เขาบอกว่าจะรู้เลยเวลาผู้หญิงที่ท้องเนี่ยจะรู้ว่าแม่ถึงจะรักเรายังไง
ยังเหลืออีกหกเดือนทา
ทั้งคุณพ่อและคุณแม่คิดคิดถึงท่านทั้งสองมากๆ
คุณแม่อืม
อืม
จับจับใจและยิ่งท่านมีอยู่แล้วด้วยฉะนั้นจะยิ่ง
ครับ
อืม
รู้สึกมากเข้าไปอีกจริงๆก็อยากจะมีมีลูกเพราะว่าทาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่จะ
ท้าทายความอดทน
ที่จะนำคนคนหนึ่งมาในโลกแล้วก็ทำให้เขาเป็นคน
อืม
อืม
ดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็อยู่อยู่อย่างมีความสุขแล้วก็เป็นคนที่
ครับ
happy อ่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้คนคนนี้เป็นอย่างนั้นเราจะได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเขาไปได้ไปถึงไหนบ้าง
อืม
รู้สึกทาทามีความสุขตั้งแต่ความคิดเลยมีความสุขแล้วก็ได้ถ้าวันหนึ่งจะได้เห็นเขาก้าวแต่ละก้าวอย่างเงี้ย
เหมือนโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดในชีวิต
ใช่ใช่
เออ
เอ
โอ้โหอันนี้ยิ่งใหญ่
คอย manage
อ
อันนี้ยิ่งใหญ่กว่าออกอัลบั้ม
ไป
อ่ายิ่งใหญ่กว่าทุกอย่าง
อืม
ยิ่งใหญ่กว่าโกอินเตอร์
อ่า
มันมันเหมือนเป็นการท้าเป็นเป็น challenge อะค่ะ
แต่หนูลำบากไหมในการมีลูก สุขภาพเราเคยได้ข่าวเป็นไทรอยด์มีปัญหามีไหม
เออนั่นน่ะสิ
เอาอันนี้เล่าได้เผื่อท่านผู้ชมที่เขามีมีโรคนี้อยู่หรืออะไรเงี้ย
คืออันนี้เป็นคำถาม อันอันนี้
อืม
จะได้
ดีดีค่ะก็
ขอความรู้ค่ะ
จะได้เล่าตรงนี้แล้วก็จะได้
ค่ะ
จบ
จะได้เข้าใจกัน
แล้ว <laughs> ก็จะได้จบคืออย่างแรกคือถ้าทาสุขภาพสุขภาพไม่ดีคงไม่มี
อืม
คงไม่มีลูกแน่นอนคงไม่ปล่อยให้ให้เป็นอะไรกับ
ค่ะ
คือเราอยู่
ลูก
อืม
ในการดูแลของหมอว่าได้
ของหมอมาตลอด
ใช่
ไม่ได้เป็นยังไง
แล้วก็ตัวทาเนี่ยคือหายแล้วคือ
อ๋อ
ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่เราแต่งงานกันเราก็มีปรึกษาเพราะเนื่องจากคุณอาเนี่ยเป็นคุณหมอสูติ
ทานนะคะ
อ๋อ
พอดีสนิทกันก็มีการคุยกันตั้งแต่ต้นว่าวิธีการที่จะมีลูกเนี่ยทำยังไงบ้างเรา
อ๋อ ปรึกษาหมดแล้ว
ต้องดูแลยังไง
ควรทำอย่างไรบ้าง
เออ
บ้าง
อือฮึ
ควรจะต้องทำตัวอย่างไรบ้างเพื่อให้พร้อมที่จะ
อืม
พร้อม
เป็นพ่อเป็นแม่คุยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
ใช่ ใช่แล้ว
ค่ะ
ใช่
ก็คือทางด้านของฮอร์โมนหรือเอ่อเรื่องของไทรอยด์ทานเนี่ยคือเคลียร์หมดแล้วไม่ได้ไม่ได้มีปัญหา
เคลียร์หมดแล้วอ่าโอเค
แล้วก็เราก็โชคดีมากตรงที่ว่าพอเราเคลียร์เรื่องปัญหาสุขภาพของเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลูกเราก็ติดเอง ตอนแรกจะทำ
ได้ได้ยินอยู่ว่าจะทำ
จะทำปลายปีนี้เพราะเราเราตกลงกันเลยเรานั่งคุยกันเลยเราบอกว่างั้นปลายปีทำ ทำแฝด
แฝดไปเลยทีเดียว
ถ้าไม่มี
ไม่ไม่มีทำแฝดเลยแล้วก็ระหว่างเนี่ยหกเดือนเจ็ดเดือนก่อนทำแฝดเนี่ยก็สุขภาพดีไปเลยสรุปว่ามันเป็นผลพลอยได้ที่เป็นดีไปว่าไอ้ตอนที่เราไปทำสุขภาพ
อืม
อืม
ดีเนี่ยคือทั้งคู่ให้ทำดูแลตัวเองให้ดีเนี่ยแล้วก็ดูแลกันละกันกลายเป็นว่าติด ติด
พร้อมกันเอง
ติดโดยธรรมชาติ
เอ้ยเดี๋ยวคุณมีเคยมี ติดแล้วหลุดหรืออะไรอะไรป่ะ
เอ่อมีเมื่อตอนปีปลายปีที่แล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่อยากพูดถึงนะมันก็เป็นเรื่องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือติดไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็หลุดไปแล้ว
อ่า อ่าก็แปลว่าติดได้ไม่ยากไหม
ใช่แต่ว่าตอนตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้องสุขภาพดีกว่านี้แต่ก็กลับมาติด
อ๋อต้องรักษาสุขภาพให้
ใช่
ต้องมาดูแลตัวเองเพิ่ม
ดีกว่าเดิม
ใช่
ขึ้น
ใช่ค่ะใช่
ใช่
เล่าวันติดมาเล่า
ใช่
อืม
วันเล่ามาไม่ธรรมดานะนุ่น
<laughs> นะ
คืออะไร
ว่าเป็นวันนั้นเป็นวันเกิดของผม
นั่นไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่อะไรอ่ะเออ
<laughs>
นั่งอย่าง
บอกแล้วว่ากำเนิดกุมารเนี่ยไม่ธรรมดา
เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าจะคุยในรายการเลยอ่ะแล้วแต่หนูเชิญ
วันหนึ่งเป็นวันเกิดของคุณหมอคนนี้
อ่ะฮะค่ะ
แล้ว
ก็เอาเป็นว่าน้องเขาเกิดกันวันวันเกิดของผมเราเรา
แล้วคุณไปเที่ยว
เราไปที่เราเราไปดำน้ำกันที่ที่ที่ประเทศเซเชล
เรือดำน้ำเล่าไปสิ
แหมได้เรื่องบอกพี่ชายบอกทุก
ใช่
เออ
อย่างอืม
พลาดแล้วพลาดแล้ว
ผมใครผมใคร
แล้วก็ไปไปที่
จ้า บอกยันวัน
ไปดำน
ไป
ปฏิสนธิโอเค
้
เลยเราก็ไปดำน้ำกันนู่นนี่แล้วก็เราก็ก็มีวันเกิดเขาก็จัดวันเกิดให้ก็สรุปว่าน้องเขาก็เกิดวันนั้นเพราะว่าในเอ่อวันเพราะเรามานั่งไล่นับว่าเอ้ยไม่มี
บนเรือ บนเรือ บนเรือ
ไม่เอ่อ
บนเรือ บนเรือ
เขาเรียกว่าอะไรนะผู้หญิงมีรอบประจำเดือนรอบสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วก็มานั่งดูกันเพราะคุณหมอก็ต้องถามว่าน้องเขาเกิดวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ำรอบเดือนค่ะอืม
ไม่ก็ให้เป็นของขวัญ
อ
อืม
อืม
ก็คือวันเดียวกับพ่อวันเกิด
ื ม
วันวันเกิดวันเกิด
คุณพ่อเขาพอดี
ถือเป็นวันดี
ใช่
เป็นวันดี
ใช่วัน
ใช่
ของทั้ง
ดี
ใช่
ครอบครัวเขาล่ะ
ๆค่ะ
ใช่ใช่นะ
อ่า
ที่มาที่ไป
ใครรู้ อะไร
หมันไส้
รู้ว่าท้องได้ไง เพราะตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
หมอเป็นคนบอก
หมอรู้ได้ไง
หมอหมอนี่ไม่ใช่หมอคุณหมอ
ไม่ไม่แล้วหมอจะรู้ได้ยังไง
หมอรู้ได้ไง
นั่นไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือคือหลังจากเรากลับมาจากเซเชลใช่ไหมครับเราก็กลับมาแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเซเชลเป็นประเทศอะไร
เราก็ เป็นประเทศประเทศชื่อเซเชลเลยเป็น
ประเทศ
อยู่แถวไหน
เกาะอยู่ระหว่าง
หมูเกาะ
Middle East กับแอฟริกาเหมือนแถว
ตะวันออกกลางกับแอฟริกา
ไม่ค่อยเคยได้ยิน
มาดากัสการ์
โอ้โหไกลเหมือนกัน
เลยเนาะ
แถวมาดากัสการ์
นะ
อืม
ไกลมากเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันเป็นธรรมชาติสุดๆแล้วก็
อืม
happy แล้วเราก็ดำน้ำเขาก็ได้ออกกำลังกายทุกวันอะไร
นั่นแหละ
อ้อมนี่ก็แถวแอฟริกานั่นแหละแถวนั้นนี่มันจุดกำเนิดมนุษยชาติเลยนะแก
เงี้ย พอเรากลับมาปุ๊บก็อีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันอันนี้ไม่รู้จริงๆนะไม่รู้อะไรมาโดนคือรู้สึกคือเราอยู่ด้วยกันแล้วผมก็แค่รู้สึกว่าเขามีพฤติกรรมที่แปลกไปแต่ว่าเขาไม่ได้มาอ้วกหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะเพราะว่าตอนที่เรารู้เนี่ยแค่น้องเขาแค่สองสองอาทิตย์
เออผมไม่เคยเจอคน
อุ้ยสองอาทิตย์นี่คือน้อยมาก
สองอาทิตย์
น้อยมาก
นะ
เองน้อยมากๆเออ
ไม่เคยเจอคนท้องอ้วกเลยเห็นแต่ในละคร
โอ้ย
เคยเจอไหม
มีมี
ค่ะมันมีจริงๆ
มี
มี
นะคะ
มีมี
จริงไหม
มันมีจริงๆค่ะในโลกนุ
มีไหม นุ่นเคยเจอไหม
ที่พี่หนูไม่ต้องห่วง
เพื่อนเพื่อนมี
อืม
หนูก็เป็นน้อง
หนูอ้วกป่ะ
โอ้โหจะเหลือเหรอ
อืมก็มีใช่เขา
อ๋อเหรอเหรอมีใช่ไหมมีจริงใช่ไหม
ในช่วงแรกๆแล้วตอนนี้อะคะตอนนี้
ก็มีแบบ
ยังยังมีอยู่ค่ะ
ยังอยู่ยังมีอยู่
ยังมีอยู่บ้าง
ตอน actually ตอนเนี้ยพีคเลยตอนช่วงพีคเลยที่
เหรอ
อืม
จะสอง
อ๋อ
สามเดือนไงเขา
อาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยจะหนักที่สุดสำหรับทาเพราะว่า
แถวแถวสามเดือนจะอ้วกน่ะ
อืม
ใช่
จะหนักเลยเพราะว่าฮอร์โมน
ไอ้นั่นก็เหม็นไอ้นี่ก็เหม็นจริงป่ะ
โอ้โหจมูกเร็วมากพี่ดู
โอ้โห
เหรอ
เหม็นตัวเราหรืออะไรเงี้ยเราใส่อะไรน้ำหอมเราเคยใช้เนี่ย
มาก
อ่า
ห้ามใส่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหม็นสามี
สมมุติเราลงไปทำเอ่อลงไปทำธุระข้างล่างเลย
อืม
มันมีกลิ่น
บางทีมีเหงื่อ
มีเหงื่อ
อย่างอื่นผมว่า
พอเดินเข้ามาใกล้ๆปุ๊บไปอาบน้ำก่อน
คือไวมาก
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
กลิ่นทุกอย่างคือได้ยินได้กลิ่นเป็นคือเหมือนสุนัขเลยค่ะร้อยเมตรจริง
อืม
โอ้โห
จริง
จริง
จริงไหมเนี่ย
จริง
จริงจริงร้อยเมตรคือเป็นคนที่จมูกดีอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งดีมาก
จริงจริงๆเพราะ
ช่วงนี้ช่วยงานตำรวจดีไหม
<laughs> เออไปตรวจดม
ไปดมกระเป๋า
นี่ความสามารถพิเศษนะของคน
วาย
ก็
ท้องเนี่ย
อาชีพในอาชีพเสริมของทาในตอนนี้นะคะดมกระเป๋าอยู่ที่สนามบินนะ
ครับ ครับถ้าเจอทาทาเดินอยู่ตรงแถวรับกระเป๋าก็ไม่มีอะไรช่วยงานตำรวจอยู่
ซึ่งกัน
ใช่ช่วยงานตำรวจอยู่
อยู่ แล้วมากๆสองอาทิตย์เขาก็
เท่ากับว่าพอสองอาทิตย์แล้วก็เป็นคนบอกจะให้
ผมก็มีความรู้สึกว่าเขาแปลกไปแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาแปลกว่าอยู่ดีๆมันมีแวบหนึ่งตอนกลางคืนเราบอกว่า ไอ้ว่าอยู่ท้องค่ะไอ้ว่าอยู่ท้องอยู่
ฝันเหรอฝันเหรอฝัน
ไม่ได้ฝันเลยพี่
อาการอาการเดียวเลยที่ที่ประหลาดไปก็คือนอนไม่หลับ
เอาอีกแล้ว
นอนไม่หลับเขานอน
นอนไม่ค่อย
เออ
ไม่หลับ
หลับแล้วก็
ฮอร์โมนเปลี่ยน
อะไรเงี้ย
แล้วก็
เนาะ
ตัวตัวร้อน
เออ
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 ตัวจะรุมรุมแต่ว่าไม่ได้มีไข้พอวัดไข้ก็ไม่มีไข้แต่ตัวรุมตลอดเวลา
ทุกอย่างปกติหมด
แล้วเขาก็งงตัวเขาเองอยู่เราก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบแล้วตอนเราไปอเมริกากันเราไปซื้อที่ตรวจตรวจครรภ์ของอเมริกามาไง
เป็นอะไร ซื้อตรวจไว้
ค่ะ
อ่ะเราก็บอกว่าอ่ะไหนๆซื้อมาแล้วนี่เราก็เลยบอกว่า
ลองดู
ไอ้ว่าอยู่ท้อง
อืมอยู่ไหน
ยูไปตรวจ
อืม
ไหนเนี่ยไหนไหนมีที่บ้านก็ตรวจตรวจไปซะ
ดิ ยูตรวจดิไอ้ว่าอยู่ท้อง
แล้ววันนั้นก็คือตรวจเลย
เออคืนคืน
คืน
ต้องตอนเช้า
เช้าวันนั้นเช้า
ตอน
มันต้องตรวจตอน
ตอน
วันนั้น
เช้า
เช้า
แหมคุณพ่อ
ครับผม
โอเคจะได้จำเอาไว้นะคะ
อันนี้ยังไม่เคยมีประสบการณ์เจอเลยไหมตรวจอันแรกเจอเลยไหม
ใช่ เจอเลยก็คือคือแบบวางกล่องไว้ตรงตรงตรงนั้นเลยตรงห้องน้ำเพราะว่านึกในใจก็เออก็เดี๋ยวก็ตรวจขำๆแล้วกันเพราะอีนี่เดี๋ยวมันจะหมดอายุละเราซื้อมาได้สักพักแล้วก็เออ
ครับ
อ่ะซื้อมาตรวจตรวจฉี่ฉี่
ดู
เฮ้ยคือยังแบบกำลังงัวเงียด้วยไงคือมันไม่หลับแล้วมันก็เหนื่อยมากก็เพลียเฮ้ยบวกบวกแปลว่าอะไรวะเอากล่องมาหยิบดู
เออ
บวกวิ่งไปหาหมอหมอหมอตื่นหมอหมอก็ตื่นตื่นตื่น ฮะ อะไรนะไอท้องอะไรนะนี่ไงเนี่ยไอท้อง
เราก็ว่าเหรองั้นไปตรวจอีกทีเราจะได้มั่นใจ
ไปไปไปเลยไปไปไปดูอีกอันหนึ่ง
ในกล่องหนึ่งกล่องมีสามอัน
ก็เอามาใช้อีก
ก็เลยใช้อีกอันหนึ่ง
แล้วตลกมากคือแบบ
ค่ะ
ฉี่ดิเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าจะผลิตได้ตอนนี้เลย
อ่า
ฉี่ไม่ออก
นึกภาพออกเพิ่งฉี่ไปก็ฉี่อีกสิ
แล้วถ้าแบบ
คนอะไรมันจะฉี่ได้
คือถ้าจะเรียกเขาจะเรียกทาว่า
เราลืมไงเราก็นึกว่ามันเหมือน
เออ
เขาจะเรียกทาว่าเหม่ง
เออ
อ่า
เขาจะเรียกเขาว่าเถิกฮะเถิกอย่ามามองสิฮาฉี่ไม่ออกอะไรเงี้ย
เออ แล้วเราก็ลุ้นไงเราก็แบบนั่งจ้องเขาอยู่ไง
ฉี่สิ
แล้วฉี่สิ
ลุ้นไปพร้อมๆกัน
ถ้าเถิกทาฉี่ไม่ออกเหรอเหรอคือไม่เป็นไรไอ้ดูได้ไม่ใช่คือมันไม่มีฉี่แล้วเมื่อกี้เพิ่งฉี่ไปอะกินน้ำกินน้ำหาน้ำกิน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 
อื ม
เออฉี่ยังอะฉี่ได้แล้วฉี่แล้วฉี่ฉี่ฉี่อะดูดูเฮ้ยอยู่ใช่เลยใช่ฉี่ไว้อันหนึ่งฉี่ไว้อันให้รู้ดูถ่ายไว้
เออ
พอสักพักหนึ่งฉี่อันที่สามเฮ้ยหมอแต่อียี่ห้อเนี่ย เดี๋ยวนะเข้าไปอ่านเข้าไปอ่านในเน็ตก่อนเฮ้ยมีคนเคยเจอแบบว่ามันหลอกเว้ย
ต้องเปลี่ยนยี่ห้อ
อ้าวสามอันพร้อมกัน
แต่มันจะหลอกเราสักสามอันเลยเหรอไม่หมอบอก
ฟออาราม
หมอบอกมันจะ
แล้วเราก็เลยบอกว่าอันนั้นของอเมริกาไง
จะหลอกทั้งสามอัน ไปเลย
อืม
อาจจะของคนยุโรปของคนอเมริกาเราเลยเอาของ
หน้าปากซอย
ไม่เหมือน
ไปซื้อ
ไทย
กันอย่างเงี้ยเหรอ
มายี่ห้ออื่น
ไปซื้อมา
ของยี่ห้อไทย
อ่า
นี่คือหมด
เพื่อคนไทย
เอาทุกยี่ห้อเลยนะ
หมดไปแล้วสามอันนะ
เออไม่แน่นะมัน
หมดไปแล้วสาม
เอเชียกับฝรั่งฮอร์โมนอาจจะไม่เหมือน
เราไม่รู้
ใช่ไง
กันนะ
ไงถูกไหมพี่
อืม
เออ
ดูคือเรามีเหตุผลนะ
ถูกแล้วคุณคิดถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
อืม
แล้วไปซื้อมาอีกกี่
อืม
ก็วิ่งไป
อันคะ
แปดกล่อง
ซื้อเลย
ห้า
อีกสี่กล่องสี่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 
เฮ้อซื้อสี่
สี่เหรอ
กล่องอีกสี่กล่องไปซื้อไปอีกสี่กล่องกล่องนึงก็มีอันหนึ่งสองอันเลยประมาณแบบเนี้ยแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ยี่ห้อแปดอันพอเราตรวจเสร็จปุ๊บเราก็มาเขียนที่แท่ง
กล่องหนึ่งมีกี่อัน ทั้งหมดไปทับตรวจไปกี่อัน
เขาจะได้ไปดู
ว่าว่าวันที่เท่าไหร่
อืม
เท่าไหร่อ่า
อะไรยังไง บอกเขาแบบเอ๊ะวันนี้เวลานี้มันคุณนี่ว่ะก็เลยกลับไปดูรูปที่เราขอกันแต่งงานพี่ดูนึกออกมาปีที่แล้วอะที่เรา
ค่ะ
อืม
ว่า
ขอกันแต่งงานอะ
เขา
ไม่ได้บอกเป็นวันนั้น
สรุปเป็นวันที่
เป็น
เหรอ
ขอแต่งงานเป็นวันเดียวกัน
วันที่ขอแต่งงาน
วันที่คุณตรวจแล้วเจอว่าท้องเป็นวันเดียวกับ
ใช่ใช่
ใช่
ที่คุณขอเขาแต่งงาน
ใช
ใช่ค่ะ
โอ้ยอะไรมันจะพอ่ดีจังเลยอ่ะ
อะไรมันจะพอดีหลายอย่าง
จริง
เฮ้ย
จัง
เนาะ
จริงๆพี่ดูแบบหมอขนลุกอ่ะคือหมอแบบใช่เปล่าวะหมอก็เลยไปดูรูปไงไปดูรูปในนั้นแล้วในรูปมันจะมีวันที่
มากแบบว่ามันมัน คือ
อืม
นึกออกมะ
บางทีนะเราเราเราเล่าไปเราก็กลัวว่าจะเวอร์นะ
อืม
เออ
แต่
แต่มันบังเอิญ
ใช่
แต่มัน
แต่มัน
จริง
จริงๆมัน
คือเรื่อง
จริงๆแล้วมัน
บังเอิญ
ๆก็ถ้า
จริง
เป็นเรื่อง
จริง
ไม่คิดอะไรก็คือเรื่องบังเอิญแต่ถ้าเป็นความ
อืม
ๆถ้าเกิด
ภาคภูมิใจความรู้สึกดีของครอบครัวก็ได้
ของของเราของพ่อแม่นึกออกเนอะ
ได้ได้
คือเรา
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากในระหว่างที่ที่รู้ตอนแรกๆว่าจะต้องว่าท้องเนี่ยเขาเล่นคอนเสิร์ตไง
คือ เออใช่คนที่ผมรู้จักไปดูหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเต็มเหนียวมาก
อืม อืม
ทั้งทั้งที่จริงๆตอนนั้นท้องแล้ว
คือ
ค่ะใช่
ก็คือเรารู้เรารู้ก่อนที่มีคอนเสิร์ตประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะ
ก่อนวัน
อ๋อ
ใช่
คอนเสิร์ต
ตายละ
ใช่ใช่
แล้วแต่ว่าในช่วงระหว่างซ้อมนี่ก็ต้องมีอีก
แล้วทำไง
ตอนนั้น
ที่ต้อง
อะทา
ก็
เต็มที่
อืมฮะ
คือตัวทาทารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคือได้ได้คุยกับคุณหมอได้คุยกับเอ่อได้เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วแล้วคุณหมอก็พูดพูดดีมากคุณหมอก็บอกว่าคือถ้าเด็กเขาแข็งแรงแล้วก็ยังไงเขาเขาอยู่เขาก็อยู่รอ
เออ แปลว่าคุณหมอบอกว่าเต้นได้
คือหมอบอกเต้นได้แต่แต่ก็คือไม่ได้กระแทกมากซึ่ง
อ่าอย่าไปกระแทก
ทาเนี่ยไม่ได้กระโดด
ครับ
ทาใช้เป็นเป็นเข่าแล้วเป็นแบบเป็นเป็น bounce
แล้ว
อ่า
เอาเป็นแนว bounce
อืม
แล้ว
เอาคือจริงๆแล้วคอนเสิร์ตเนี่ยของทาซีนของทาเป็นซีนที่เต้นแล้วก็คือจะสุดเหวี่ยงเยอะพอสมควรแต่ว่าก็คือตัดแล้วเหลือแค่ซีนเดียว
อืม
จริง
ทาขอมอบเพลงนี้กับพี่ชอตทีมงาน A-Time Showbiz ลูกในท้องที่สำคัญที่สุดคนดูที่น่ารักทุกคนค่ะ This is your song.
จะบอกเธอวันนี้ให้เธอฟังหวังว่าไม่ช้าเกินไปที่บอกเธอวันนี้เพราะมั่นใจฉันรักเธอไม่เคยมีใคร